สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ฮาย อาภาพรเผยเกือบไม่มีชีวิตอยู่กินทุเรียนปีละห้าร้อยลูกกาแฟวันละยี่สิบเอ็ดแก้ว ถ้าฟังแค่เสียงเชื่อว่าหลายคนคงจะเดาถูกว่าเป็นใครล่าสุดทำเอาหลายคนอึ้งหลังนักร้องลูกทุ่งสาวรุ่นใหญ่ฮาย อาภาพรเปิดใจในรายการ Rise and Shine ชีวิตดีเริ่มที่ตัวเราช่อง พี พี ที วี ถึงเรื่องสุขภาพว่าสามปีที่ผ่านมาไม่สนใจเลยทุเรียนกินวันละสามลูกไม่เคยเป็นอะไรเคยมากสุดปีละห้าร้อยลูกพอเลขห้าออกกำลังกายไม่ไหวคอเลสเตอรอลไขมันเริ่มมาตอนนั้นใครแย่งทุเรียนไม่ได้เลยต้องเขียนป้ายไว้ห่วงมากแต่สุดท้ายเลิกกินเพราะปัญหาสุขภาพพักผ่อนไม่พอกินแล้วไม่เข้าห้องน้ำมึนหัวเหมือนจะไข้เหมือนโลกหมุนลืมตาไม่ได้เหมือนทุกอย่างจะร่วงลงมากระทั่งหมอเอ็กซเรย์เห็นทุกสิ่งอย่างเราก็แบบมีอย่างนี้ด้วยเหรอรู้สึกไม่สบายตัวเลยเราไม่ได้เข้าห้องน้ำแค่สามวันทำไมมันถึงเป็นก็ไม่รู้ตอนนี้ตรวจสุขภาพทุกปีอายุมากยิ่งตรวจสิบกว่าปีก่อนตอนสามสิบปลายปลายยังแข็งแรงเล่นคอนเสิร์ตดื่มทุกวันเป็นเวลาปีกว่าไหนจะรับงานรายการเช้าไม่ตื่นทรมานมากกาแฟอย่างเดียวและเราไม่กินกาแฟดำต้องกินหวานมันวันหนึ่งยี่สิบเอ็ดแก้วแบบจิบวางแบบนี้ปีกว่าเวลานอนเหมือนจะไม่ไหวจะหยุดหายใจบางทีก็เต้นเร็วเลยไม่ได้การแล้วตอนนั้นสเต็มเซลล์กำลังมาแรงเราก็เอ๊ะฉีดแล้วฝ้าจะหายไหมไทรอยด์จะหายไหมก็เลยไปปรึกษาหมอตรวจปรากฏว่าดึงเลือดไม่ออกเลือดข้นเหนียวมากดึงได้นิดเดียวผลตรวจออกมาน้ำตาลแตะเบาหวานเจอไขมันพอกตับหมอบอกอันตรายมากท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ